งานนี้เรียกได้ว่าช่วงที่ผ่านมานี้นะคะกระแสกัมพูชานิยมเคลมของดีจากเมืองไทยก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเลยก็ว่าได้ละค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งงานนี้ค่ะคุณผู้ชมเราจะมามัดรวมของดีเมืองไทยที่ถูกใจเขมรจนงานนี้ต้องเคลมกันเลยก็ว่าได้ค่ะเริ่มจากที่ลิซ่าแบ็คพิงค์ค่ะคุณผู้ชมที่ทางด้านของกัมพูชาเนี่ยนะคะเคลมว่าเป็นคนไทยค่ะโดยอ้างว่าการที่สาวลิซ่าเป็นคนบุรีรัมย์เท่ากับมีเชื้อสายกัมพูชาซึ่งคนต่อมาค่ะคุณผู้ชมก็หนักไม่แพ้กันนะคะก็คือนักมวยไทยชื่อดังค่ะคุณผู้ชมนั่นก็คือบัวขาวบัญชาเมฆนั่นเองเมื่อถูกเคลมว่าเป็นคนกัมพูชานะคะซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ได้มีการออกมาแก้ต่างทันทีค่ะพร้อมระบุว่าตัวเองเนี่ยคือคนไทยเชื้อสายกุยไม่ใช่กัมพูชาแน่นอนและงานนี้นะคะคุณผู้ชมคะมาที่ด้านศิลปวัฒนธรรมของไทยค่ะเช่นโขนนะคะที่ถูกเคลมว่าเป็นของกัมพูชาจนยูเนสโกเนี่ยต้องออกมาประกาศค่ะให้โขนทั้งสองประเทศขึ้นทะเบียนบัญชีมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้และต่อมาค่ะคุณผู้ชมเป็นชุดไทยค่ะที่ชาวกัมพูชาเนี่ยนะคะเคลมว่าเป็นชุดประจำชาติจนกลายเป็นการสร้างธุรกิจเช่าชุดถ่ายรูปเที่ยวตามโบราณสถานต่างๆนอกจากชุดไทยแล้วนะคะก็ยังมีชุดนักเรียนของไทยก็โดนเคลมด้วยเช่นกันค่ะคุณผู้ชมค่ะเนื่องจากมีไวรัลนะคะสวมชุดนักเรียนในโลกออนไลน์เพื่อนบ้านเราเนี่ยก็ขอเข้าร่วมด้วยค่ะโดยออกมาบอกว่าภูมิใจนะคะที่โลกเนี่ยสนใจวัฒนธรรมเขมรค่ะคุณผู้ชมเท่านั้นยังไม่พอค่ะคุณผู้ชมค่ะเทศกาลต่างๆของไทยอย่างเทศกาลสงกรานต์นะคะก็เรียกได้ว่าไม่รอดค่ะโดนเคลมว่าเป็นของกัมพูชานะคะโดยทางกัมพูชาเองเนี่ยก็ยอมเปลี่ยนชื่อค่ะมาเป็นสงกรานต์ซะด้วยละค่ะคุณผู้ชมนอกจากนี้นะคะยังออกมาบอกอีกค่ะว่ามวยไทยเนี่ยเป็นของกัมพูชาเพราะมีรากฐานมาจากกุนขแมร์นั่นเองค่ะคุณผู้ชมแม้จะเคลมมาเยอะนะคะแต่ว่างานนี้ก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะเพราะว่าสถาปัตยกรรมในไทยหลายๆอย่างก็ถูกเคลมเป็นของกัมพูชานะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของวัดโพเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์หรือแม้กระทั่งพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทก็โดนเช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชมและงานนี้นะคะก็หนีไม่พ้นอาหารไทยกันบ้างค่ะสำหรับข้าวเหนียวมะม่วงนะคะที่มีกระแส fever โด่งดังไปทั่วโลกหลังจากที่ทางด้านของมิลลิแรปเปอร์ชาวไทยค่ะได้นำไปโชว์ในการแสดงเวทีระดับโลกนะคะเพื่อนบ้านชาวกัมพูชาก็จัดเคลมอย่างไวเลยค่ะโดยบอกว่าเป็นของหวานกัมพูชานั่นเองแล้วงานนี้เนี่ยก็ยังไม่จบลงง่ายๆค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าก็มีดราม่าร้อนระอุนะคะเมื่อทางท่านทูตอังกฤษประจำกัมพูชาได้ออกมาโพสต์รูปขนมไทยค่ะแต่กลับเขียนแคปชั่นเป็นขนมเขมรโดยชาวกัมพูชาเนี่ยก็ต่างออกมายินดีค่ะแล้วก็เคลมเป็นของตัวเองตามเคยและถัดมาค่ะคุณผู้ชมค่ะก็เรื่องดอกไม้เมื่อครั้งที่ภาพยนตร์เรื่องบุพเพสันนิวาสสองค่ะได้เข้าฉายนะคะแล้วก็ได้มีโปสเตอร์ปล่อยออกมาให้ได้ชมกันซึ่งภาพประกอบนะคะก็มีรูปดอกลำดวนปรากฏอยู่ด้วยค่ะคุณผู้ชมซึ่งชาวเน็ตกัมพูชาเนี่ยนะคะต่างก็รีบออกมาแสดงความคิดเห็นทันทีค่ะว่า ขอบคุณที่ส่งเสริมดอกไม้ประจำชาติเขมรทั้งที่เจตนานะคะผู้สร้างเนี่ยแค่อยากนำดอกลำดวนมาเพื่อเป็นสัญลักษณ์ความรักเท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชมคะและยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะคุณผู้ชมคะเพราะว่าในกระแสโลกออนไลน์นะคะได้มีการออกมาเคลมช้างป่าไทยไปเป็นช้างกัมพูชาอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมแต่หลักฐานที่ชี้ชัดนะคะว่าไม่ใช่ก็คือป้ายเตือนภาษาไทยตัวใหญ่ๆที่เขียนว่าระวังช้างป่าข้ามถนนนั่นเองค่ะโอ้โหเรียกได้ว่างานนี้ในทางด้านของประเทศเพื่อนบ้านเรานะคะอย่างกัมพูชาก็ได้มีการเคลมของไทยอย่างเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวค่ะซึ่งเรื่องราวดังกล่าวนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะคุณผู้ชมทางด้านของเพื่อนบ้านอย่างประเทศกัมพูชาจะมีการเคลมวัฒนธรรมหรือศิลปะอะไรใดๆของประเทศไทยอีกไหมงานนี้ก็ต้องรอติดตามกันแล้วล่ะค่ะ